สูงแท้ ว่าถือเป็นหยังล่ะติ
อืม
<laughs> ยกมา เต็มเต็มมาดิว่าเดี๋ยวเนาะปู
มาสุดหนึ่งก็มาเห็นอยู่เขาเจ้าเห็นอยู่
เออ เต็มเต็มมันบ่ปู
อ่าบ่ทันเฒ่าตัวหลวงปู่ว่าซั่น
เออ
เขาก็เอิ้นหลวงปู่ว่าซั่น เอิ้นเอิ้น
เออก็สิเห็นย้อนเข้าไว้นั่นบ่ปู
เออ งั้นของพ่อใหญ่ไหวนี่ล่ะว่าซั่น
เออ บ่ได้เจตนาเด้อครับเด้อ
บ่ ยมันบ่สมควรสิเอิ้นหลวงปู่เด้อเอิ้นหลวงพี่พุ่นเด้อ
<laughs>
อืม อันนี้มื้อนี้ก็
ครับผม
อากาศ
อากาศบ่เย็นบ่ร้อนเนาะปูเนาะ
อืมบ่เย็นบ่ร้อนมันเป็นอากาศอืมอึมครึม
อึมอึมครึม
เขาเขาเอิ้นฟ้าหลัว
อืม
ฟ้าหลัวตอนกลางวันเขาว่าอืมมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
ครับ
อ่ะกราบนมัสการหลวงปู่ครับพี่น้องครับกราบนมัสการหลวง
สิตกเออ
ครับนมัสการครับปู
ปู่พี่น้องเอฟ ซี
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับ
โอ้หมานะปู่น้องว่าจะหันเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืมอืมหมานหมานทั้งบนทั้งล่าง
สองสูตรตามจริงรวด
ทั้ง สองสูตร
พี่น้อง
บัดนี้เขาเขาทั้งสองเลยเนาะปูเนาะ
อืม เอาทั้งสอง
อ่าตัว
อืม
เอาเต็มเต็มเลยทั้งสองสูตรเลยสูตรหนึ่งบนสูตรหนึ่งล่างบ่ปู
ส่วน ส่วน สวด
สูตรทั้งบนสูตรทั้งล่าง
เป็นบน
เออ
ข้ามเสียนเป็นบน
ครับ
อืม
อ่า ครับเชิญก็คือศูนย์สาม
ข้ามเสียน อ่าคือคือจังสามศูนย์
ครับ
นะ
ครับผม
แต่ว่าได้กลับ
ครับผม
ว่าที่ลง ศูนย์สามแล้วมันว่ามันหลายตัวกันเลย
อืม
นี่มันหลายตัว นั่นพ่อใหญ่ไหวล่ะเอาเอาหลายตัวว่าซั่น
อืม <laughs>
ก็ใส่มันได้หลาย
ก็มันได้หลาย ก็ซั่นมันสิบ่ต้องกลับเลยเนาะอืม
อืม
อืม
เอาตั้งนี้ก็เขาเจ้ากลับเอาว่าซั่นว่า
ครับ เออ
บัดนี้ก็เริ่ม
ได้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 กลับอีดีบ่ปู
มัน เลยได้กลับเอา
อืมเอา
อ่าส่วนอัน ลอกเงินล้านก็ เข้าล่างเนาะ
ครับผม
วันนี้มันลงมันสิลงล่างแล้วเด้อมันมันมันอวยลงล่างแล้ว
อืม
พอล็อกล็อกเงินล้านนี่
ครับ
มักสิลงล่างแล้วเดี๋ยว
อืม วันนี้สิลงล่างบ่ปู
อืม งวดงวดมันมันอวยมาแล้วเด้อวยลงอวยลง
ครับ
สองงวดแล้วเด้
อืม
คืองวดงวด บางหันกับงวดนี้ล่ะ
ครับผม
ครับ
อืม กันหนักก็หนักไปทางล่างหลายกว่า อืม
รับเงินล้านมันบ่ปู
อืมล็อกเงินล้านอืม
ว่าลงล่าง
ได้ลอตเตอรี่ก็ นี่ฟ้าวเอาเสี่ยงเอารถผู้ใดได้ไปเห็นก่อนหมู่
อืม
ครับผม
อืม กำเอากำเอารถ ส่วนนี่มัน งวดบางหันมันหาซื้อบ่ได้เนาะ
ครับผม
แปดเก้านี่หายาก ลอตเตอรี่ หลานได้กำอย่างหนึ่งได้เก้าแปด
โอ
อืม้
ในตะเก้าแปดเลย
ได้แต่เก้าแปดหาบ่ได้โอ้ยกาที่รวยก็บ่รวย
อืม
อืม นี่เก้าแปด
ครับ
มันออกแปดเก้าเนาะไปหาตัวกลับก็บ่ได้
ครับผม บุญมีแต่กำบัง
อืม บุญบุญมีบุญมีก็บุญมีนั่งอยู่วัดพี่ล่ะอืม อืมกำบังติป่านนี้อืม
<laughs> เออ
วันนี้ก็มีอ่าขามเสียน
ครับ
ลอกเงินล้าน แล้วก็ แถมไปด้วยอัน แปดแสนกับเลขน้ำมนต์เนาะ
โอ้
มาหาเลขก็ต้องเอาเลข
อืมเอามันครบรถบ่ปู
เอามันครบสูตรเลย
เออ
เอาใส่รถกลับบ้านให้มันเต็มอัญะรถเลขอืม
เออ <laughs>
บัดเข้ามาก็แก่เงินมานำบัด
เออ
อืมแก่เงินมาสร้างเออ
บัดไปนี่แก้เลขออกไปบ่ปู
บัด <laughs> ขาไปที่แก้เลขออกไป
เออ
อืม
หาเขามาแก้เงินเขามาพร้อม
ขาเขามาแก่เงินมานำมาเฮ็ดศาลาให้มันแล้ว
ครับผม
อืม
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 ตอนแรกก็ยังขาดหลายนะปูเนาะ
ขาดหลายอยู่หลวงปู่ขาด ขาดงบเด้อมื้อนี่คู่มื้อนี่ก็สิหยุดชะงักนี่ก็
อืม
ครับ
คืองบขาด
ครับผม
งบบ่พอ
แต่ว่าก็ยังดีเนาะเพิ่น
อืมก็ยังดีก็บ่บ่ได้หยังเลย
ครับ วังปีก่อนสองปีนี่เขามาอยู่กับบ่ได้
อืม อืม
ฮ้อนหลายแดดมันส่องเอา
โอ้ยฝนตกก็ห่ำฝนตกก็ห่ำเบิดบ่เพราะว่ามันเปียกไปเบิด
เออฝนตกกับหัว ครับผม ครับ
บ่ได้ มีแนวมุงบ่ได้มีอิหยัง
ครับผม
มีก็มีส่วนน้อยๆอืม
ปีกายก็ยังได้มุ่งมาแล้วปูเนาะ
ปีกายนี่ก็ได้มุงมาได้งบมากันสุดท้ายนี่ก็คือแสนห้านี่
ครับ อืม
งบมาก็ย้อน
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นนั่นละเพิ่น
ครับผม
ครับ
ต้อนเข้ามาผู้ละ ห้าบาทสิบบาทผู้ละหมื่นสองหมื่น
ครับ
ครับ
อืม
อนุโมทนาสาธุบุญไปกับเอฟ
เออโมทนาสาบุญเออสาธุ
ซี ทุกท่านทุกคนครับผม ครับ
เอ่อเอ่อ นำเพิ่น อืมเพิ่นเพิ่นมาซอยสร้างซอยแปลงก็ขอสาธุโมทนานำเพิ่นอ่า
ครับ
ครับ
ส่วนก็ พื้นก็ เก็บหอมรอมริบมา แต่ต้นพูนแต่ต้นหกหกพู้นนะเนาะ
ครับผม
ครับ
อืมเก็บหอมรอมริบมา ก็ได้พื้น
ได้พื้นแล้วก็มาได้
อืม ได้ได้พื้นก็ประมาณ
ส่วนเดียว
ส่วนเดียวเหลือแต่กำแพง
เออ
เท่าใดล่ะสอง สองแสนกว่า
ครับผม
อืมได้สองแสนกว่านี่
ครับ
มาลงพื้น
เหลือกำแพง
เหลือเหลือแนวแอมบัดนี้
เหลือในแอ่ง
แอม
เหลือกำแพงอ้อม
กับ ปั่นลมปั่นทราย
ครับ
ครับ
อืมปั่นลมปั่นทรายส่วนกำแพงเอาไว้หันซะก่อน
อืม
อย่าฟ้าวแพง อืมให้เข้ามาได้เบิด
ครับ
เออ
ทุกทางอืม
อืม
บ่ทันแพงเที่ย
ครับผม
ครับ
อืม
อ่ะ
นั่นปั่นลมปั่นทรายเอาเฮาเข้าเรื่องเนาะ
ครับผม
ครับผม
บัดนี้เนาะก็
อ่า
มื้อนี้สิไปให้ไปสามล็อก
ครับเอาล็อกเงินล้านก่อนปู
ล็อกขามเสียนล็อกเงินล้านก่อน
ครับ
มื้อวันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะ
ครับ
ครับเอ้าคือเขียนวันที่หนึ่งวะ
เอาวันที่สิบหกตัว
กระดาษหลายบ่พอ
เอาเขียนเลขหกลงท้ายก็ได้ดอก
อืมเอา
อืม
อ่ะ
นั่นแล้วเป็นจังซั่นล่ะพ่อใหญ่ไหว
เออ <laughs>
อันล็อกเป็นล้านพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านฟังดีๆนะพี่น้องเด้อ
<coughs> ล็อกเงินล้าน
ล็อกเงินล้าน
เอาเอาล็อกเงินล้านก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม
อย่าว่าหลายตัวเด้อ
อืม
อันวงเงินติดตามเอ่อวงต่อต่อต่อกันไปกับ
โอ้ยผมก็เขียนเอาแตะวงหั่นแหละปู่
อืม วงต่อต่อไปบางที่มันก็ออกตัวกันก็มี
ครับผม
ครับ
อืมเขียนลงให้เขาเจ้าเบิดโลดผู้มีเงินหลายเพิ่นก็สิซื้อ
ให้ไปพิจารณาเนาะปูเนาะ
ผู้บ่มี เออผู้บ่มีเงินเพิ่นก็สิเบิ่งไปซื่อๆโอ้ยเสียดายเด้เพิ่นว่า
ครับ เออ
อืม
ได้แต่เสียดายนี่ล่ะว่าติ
อืม อืมได้แต่เสียดายน่ะ
สามตัวได้ตัวไหนปู
ครับผม
บ้านนี้ก็บนล่าง
บนล่าง
บนล่าง เอามาวิ่งซะก่อน วิ่ง
วิ่งอย่างปู
สี่เจ็ดศูนย์
วิ่ง
นี่มันมาครบ มันกลับขึ้นมาวนมาหม่องเก่าเด้เนี่ย
สี่ วิ่งเจ็ด
อ่า มันวนมาหม่องเก่าสี่เจ็ดศูนย์
วิ่งศูนย์
จับสามตัวบนล่างบนล่าง
ครับผม
อืม
อืมส่วนมากมันจะออกสองตัวเด้อ
ครับผม
อย่าพากันไปไปเน้นสามตัวหลายหลาย มันที่เป็นเลขสองตัวส่วนมากมันที่ถือสองตัว
ชุดสามตัว
อืมชุด
มีตัวไหนปู
สามเจ็ดแปด
สาม เจ็ด แปด
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์
สี่เก้าสาม
สี่เก้า สาม
สี่ เก้าสอง
สี่ เก้า สอง
อืมมีเลขหาคู่
เรียกหาครูพี่น้องชุดสามตัวด้วยพี่น้องด้วย
อืมมีเลขหาคู่ เต็มลงเต็มสูตร
ครับ
ครับ
แต่ว่าไล่หลักร้อย อยากให้มาถือสามตัวนะ <laughs> ที่ไล่หลักร้อย
สองตัวเดี๋ยวปู
อืม อืมสอง สองตัวบนล่างนี่ก็คือตัด ออกมาก็คือ เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสอง
เก้าสอง
อืม
นี่พี่น้องชุดสองตัว
อันนี้ก็วงกลมไป เจ็ดแปดสี่ศูนย์เก้าศูนย์
เจ็ดแปดสี่ศูนย์เก้าศูนย์พี่น้อง
ตัวกันตัวกันเก้าสามกับเก้าสอง
ครับ
สามตัวเดียวปู่
สามตัวนี้วงกลมไปเก้าโอ้สาม เก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์หรอปู
อืม แล้วก็สามสี่ศูนย์ สามแปดเจ็ด สามเจ็ดแปด สามเจ็ดแปดเด้อบ่แม่นแปดเจ็ด
ครับ
ส่วนมากมันสิบ่บ่ได้กลับดอกเลข ปล่อยไปตรงๆเลย อืม
ไม่ต้องกลับเลยเนาะปู่
ไม่ต้องกลับ หลับก็ไม่ตื่น
อืม
<laughs> บ่กลับแล้วโอ้ยเสียดายเด้อแต่ใครกลับไปซะ
นี่พี่น้องชุดเป็นชุดสามตัว
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี
แต่ว่าพี่น้อง เพิ่นตัดออกปูเพิ่นตัดออกมาแล้วจะเป็นสองตัวเพิ่นว่า สองตัวจะเป็นตัวนี้พี่น้อง
อ่านี่นี่คือล็อกเงินล้านเด้อล็อกเงินล้านงวดก่อนก็เข้าแปดเก้า
ครับผม
นี่พี่น้อง
ตรงๆเลย
ครับผม
มีสี่แปดเก้าห้าแปดเก้าเนาะผู้ไล่ว่ามันสิออกบนมันบ่แม่น
ครับ
มันลงล่าง ส่วนงวดนี้มันก็สิโง่ลงล่างอีกแล้ว
อืม
ปู่ก็คิดว่ามันสิลงล่าง
ครับผม
นั่นล่ะ เอาก็พิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
ครับ
อืม ผู้ใดไปพ้อลอตเตอรี่ เอ่อก็ไป เอาโลดคั่วมาไว้ผู้ละใบสองใบถูกรางวัลที่หนึ่งคือเขาเจ้าเห็นบ่เขาเจ้าก็ไปซื้อสองตัวนี่ละ
ครับ อืม
ได้หกตัวก็ได้จ๊ะจ๊ะ
อ๋อน้อง เอฟ ซีทุกท่าน
อืม นี่คือล็อกเงินล้าน
ครับ
จะสามเก้าศูนย์
ครับ
ชุดสามตัว
แล้วก็ สี่เก้าสาม
ครับ
สี่เก้าสอง
ครับ
ส่วนสองตัวบนล่างก็เจ็ดแปดสี่ศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์เก้าสามเก้าสอง
ครับผม
ครับ
เน้นอยู่ที่เจ็ดแปดสี่ศูนย์เก้าศูนย์
เออ ปู่ก็จะเว้าเร็วแต่เว้าเร็ว ฟังฟังไวๆฟังนำทัน
จับคู่จับ
ท่าน
เออ
คู่ชุดเน้นจะอยู่ที่เจ็ด
ท่านอยู่ดอกครับ
ท่านอยู่เว้า
แปดสี่ศูนย์เก้า
เพราะว่าเบิ่ง
ช้าๆนี่
ศูนย์ครับพี่น้องครับ
ในช่องครับบ่เป็นหยังได้ช่องไปสรุปให้อีกทีหนึงครับ
อืม อืม